ไอ้ป๋านั้นไงบ้านพักให้เช่าเฮ้ย ไหนไอ้ลูกข้าเหนื่อยแล้ว พวกเรา มองหาที่พักกันแถวๆนี้ก่อนเว้ยเฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยนั่นไงไอ้ดุกข้ามองเห็นแล้วเว้ยป้ายให้เช่าวะเฮ้ยโทรเลยไอ้ป๋าเอ็งโทรเลย เออเดี๋ยวข้าโทร เบอร์โทรอะไรอะที่แปะไว้นั่นอะ081อะไรบอกข้ามาสิ ฮัลโหลฮัลโหลที่นั้นที่ไหนครับฮัลโหลฮัลโหล ใครโทรมาดึกดึกดื่นดื่น กับผมเฮียหงรับสายครับมีธุระอะไรครับว่าพวกผมอะจะเช่าบ้านเฮียหงครับที่เฮียหงแปะไว้ที่ติดหน้าบ้านนี่ครับว่าให้เช่านะครับอ๋อได้ครับได้ครับเดี๋ยวผมออกไปรอแป๊บเดียวครับ ครับครับครับพวกผมรอหน้าบ้านนะครับ ไอ้ดุกไอ้ดุกเฮียหงมาแล้วเว้ยเฮียหงมาแล้ว ก็คือว่าบ้านเช่าของเฮียหงนี้เท่าไหร่ครับ ผมจะเช่าครับคืนนี้ อ๋อเฮียเอากุญแจมาให้นะแล้วก็เรื่องค่าชงค่าเช่าอะ พวกเองอยู่ไปก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะก็มาให้ข้าก็ได้เออแค่นี้ก็น่าข้ารีบกลับบ้านก่อน ลูกข้าหิวนมเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบเข้าบ้านกันเว้ยเฮ้ยว่าแต่ทำไมเฮียหงรีบร้อนแปลกๆวะไอ้ป๋าแกคงจะรีบไปกินนมนอนนะข้าวะนะ เดี๋ยวข้านอนตรงไกลประตูหน้าต่างนี้เฮ้ย เวลาประมาณเที่ยงคืนพอดี ยินเสียงอะไรเปล่าวะไอ้ป๋าเคาะเคาะแคกแคกอยู่ตรงหน้าต่างนะเฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ยดังฮืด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 มาเลยไกลเข้ามาแล้วเว้ยอุ้ยตัวอะไรวะเนี้ยตาโตปลื้ดปืดดำปืดลืดเล็บยาวเวทแต่เนี้ยเฮ้ยผีนี่วะป๋าช่วยกูด้วยกูไปแล้วเว้ย กูด้วยกูไปด้วยกูก็เจอเหมือนมึงละเฮ้ย ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับ